สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกับผมนะครับบ่าวนงนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้ผม ก็สิได้มาทำการนะครับฉีด อ่า เชื้อแบคทีเรียนะครับแบคทีเรีย ชนิดของแบคทีเรียก็จะเป็น บาซิลลัสซับทิลิสนะครับผม หรือว่าชื่อย่อ บี เอส นะครับผม ก็ ก่อนที่สีน้ำไปใส่นะครับผมผมก็ได้ทำการขยายเชื้อซะก่อนนะครับผม เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ ผมซื้อมา ร้อยกรัมนะครับ กับราคาอยู่ที่ห้าสิบหกสิบบาทนี่แหละครับ แต่ว่าเฮาสิ นำไปใส่มันต้อง ใส่ปริมาณที่หลายนะครับถ้าเฮาใส่เป็นเพียวๆนะครับผม ก็ผมซื้อมาก็สิเป็นแบบผงนะครับผม เป็นเชื้อแบบผงมานะครับ แต่ผมได้เอามาขยายซะก่อนนะครับ ผมก็จะแบ่ง ใส่เป็น เครื่องนึงนะครับหรือว่าห้าสิบกรัมนะครับผม ก็ส่วนประกอบ ในการขยายก็จะมีนมถั่วเหลืองนะครับผม ก็สามกล่องสี่กล่องนะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลนะครับผม แล้วก็ไข่ไก่สองหน่วยนะครับผม ก็ มีสำนีนะครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ก็ถิ่มไว้ประมาณ เจ็ดมื้อนะครับผมเจ็ดมื้อ ตอนนี้ที่ผมขยายไว้ก็จะได้ เก้ามื้อแล้วนะครับผม ก็ได้มีเวลามาฉีดมื้อนี้นะครับผม ก็ ให้มาค้นนะครับค้นซุมื้อนะครับ หลังจากมื้อที่เฮา มาทำการขยายแล้วนะครับ ลักษณะเชื้อเขาจะเดินแบบนี้นะครับ เป็นเชื้อ การปิดฝาก็อย่าปิดให้มันสนิทนะครับผม ก่อนที่ใส่งานก็คนซะก่อนนะครับ เพื่อ ให้เชื้อเขากระจายทั่วถึงนะครับผม ผมก็จะใส่น้ำ ปริมาณห้าลิตรนะครับผม ประมาณห้าลิตรนะครับ ต่อ เชื้อห้าสิบกรัมนะครับผม ค่อนข้างจะเข้มข้นอยู่นะครับ ที่ขยายก็ย้อนว่า เพื่อเพิ่มปริมาณนะครับผมเพิ่มปริมาณ ให้เราได้ใส่ได้หลายขึ้นกว่าเก่านะครับผม ถ้าเราใส่เพียวๆเลยมันก็จะสิ้นเปลืองนะครับผม ก็ อัตราส่วนในการใส่ของผมก็จะ ตวงใส่ ขวดน้ำที่ตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะครับผม ก็ ต่อน้ำ ยี่สิบลิตรนะครับผม ก็จะใส่ประมาณนี้แหละครับกะเอานะครับผม ก็เป็นการ ใส่เชื้อตัวนี้นะครับ เพื่อป้องกันและ ทำลาย เชื้อราหรือว่าเชื้อแบคทีเรีย ที่เฮ็ดให้ มันสำปะหลังเฮาเน่านะครับ ในทุกๆส่วนเลยนะครับผม บ่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนเหง้านะครับผม หรือว่าส่วนลำต้นยอดนะครับผม จะรักษาโรค เชื้อราโรคแบคทีเรียได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ก็สิ ลองมาทดลองใส่นะครับ เป็นเทื่อแรกนะครับผม ก็บ่รู้ว่าสิได้ผลดีบ่นะครับผม ก็ ลองทดลองเบิ่งก่อนนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่น้ำไว้ให้เกือบเต็มก่อนนะครับค่อยใส่นะครับผม เพื่อ เชื้อจะได้แพร่กระจาย นะครับผม ครับผมหลังจากที่ผม ทำการฉีดเชื้อ บี เอส นะครับ ทั่วทั้งแปลงแล้วนะครับผม พาพี่น้องมาสังเกตต้นนี้นะครับ ต้นที่ เขาติด เชื้อไฟทอปธอร่าไปแล้วนะครับ ก็คือกัดกินบริเวณโคนต้นนะครับ บริเวณเงานะครับ รอบมาติดตามเบิ้งนะครับว่า จะซอยให้เขา ฟื้นได้บ่นะครับผม เขาสิแตกรากออกมาใหม่นะครับ บริเวณที่เขากัดกินนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราซอยได้ทันนะครับผม เขาก็รอดด้วยนะครับ เขาก็จะแตก ใบขึ้นมาใหม่นะครับ กับบริเวณตาใบคือเก่านะครับผม ถ้าเราซอยเขาซ่านะครับผม เขารอดอยู่นะครับ แต่ว่าใหญ่พอใหญ่ขึ้นจักหน่อย อ่าลำต้นเขาจะหักโค่นนะครับผม เพราะว่าเชื้อราได้กัดกินนะครับ กัดกินไปหลายเติบแล้วนะครับ เฮ็ดให้ ลำต้นเขาเปราะนะครับผม เมื่อเจอลมเจอพายุ ก็หักโค่นลงนะครับผม แต่ว่าหัวเขายังอยู่คือเก่านะครับผม ในส่วนหัวเขาจะบ่เน่านะครับ นี่คือเป็นโรค โคนเน่านะครับผมบ่แม่นโรครากเน่านะครับ ครับก็อยากสิฝากพี่น้องนะครับ ก็ แปลงมันสำปะหลังของพี่น้องนะครับ แปลงใดที่ว่า เคยเน่านะครับผม เคยเน่าแล้วนะครับผม เขาก็จะเน่าคือเก่านะครับผม ถ้าพี่น้อง บ่แก้ไขปรับปรุงนะครับ อ่าจะเป็นการ ปรับปรุงดินใหม่ก็ได้นะครับผมเอา ปูนขาวนะครับมาวานก้อนไถปลูกนะครับ ในปีต่อไปนะครับผม แต่นี่ผมจะ เป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุเลยนะครับผม จะใส่ เชื้อแบคทีเรียนะครับ เข้า กำจัดหรือว่าทำลายนะครับ เชื้อพวกนี้นะครับ เชื้อราที่เฮ็ด ให้เป็นโรคเน่านะครับ โรคหัวเน่าโคนเน่านะครับ ก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องนะครับ ถ้าบ่อยากขาดทุนนะครับผม สิ่งที่เฮาลงทุนมานะครับผม เฮ็ดมาสร้างมาอย่างดีนะครับ ต้นมันงามนะครับ หัวใหญ่นะครับผม ซ้ำแขนซ้ำขานะครับผม พอหอดมือสิเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผม หัวมันเน่านะครับ เจ๊งนะครับบัดนี้ขาดทุนนะครับผม ก็เป็นการ บั่นทอนจิตใจนะครับผม สิ่งที่เฮ็ดมานะครับ ลงทุนลงแรงไปหลายนะครับ ผลสุดท้ายต้องมาเน่านะครับ ก็ อยากฝาก เตือนพี่น้องนะครับ หรือว่า ให้พี่น้อง เข้าสำรวจแปลงบ่อยๆนะครับผม ในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับผม ถ้าเขามีอาการนะครับผม ก็ให้รีบแก้ไขเลยนะครับ ก็จะเฮ็ดตามผมก็ได้นะครับผม บางท่านก็อาจจะบ่เชื่อนะครับ อยากให้พี่น้องลองเบิ่งนะครับ แต่บ่เสียหลายครับพี่น้องบ่ได้ลงทุนหยังหลายนะครับผม ซื้อเชื้อตัวนี้มาแค่ ตีไปซะบ่เกินร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มาขยายเอานะครับ ฉีดพ่นได้ เป็นสิบไร่พุ่นแล้วครับ ถ้าเฮามี หลายไร่เฮาก็ซื้อเชื้อจักกระปุกใหญ่จักหน่อยนะครับ หรือว่าซองใหญ่จักหน่อยนะครับ สองสามร้อยนี่แหละครับผม ก็ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ก็ดีกว่า เขาเน่าทิ่มหลายนะครับ ว่าอยากให้พี่น้องขาดทุนนะครับผม ก็ได้ลงทุนมาหลายแล้วก็อยากให้พี่น้องได้กำไรได้ผลผลิตที่ดีนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการ เสนอ คลิปความรู้นะครับ หรือว่า เทคนิคต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเบ้าโหน่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ